Really good.
เที่ยงนี้มาทำขนมจีนน้ำยาปูกินกันค่ะ ครั้งแรกเลยนะคะ ที่ได้ลองทำเอง เริ่มจากเอาน้ำกะทิใส่ในโถปั่นก่อนเลยนะคะ นี่เป็นแบบแช่แข็งไว้ แล้วก็ตามด้วยพริกแกงหนึ่งห่อค่ะ จะใส่เป็นเนื้อกุ้งด้วยนะคะ ที่เอาไปปั่นกับพริกแกง แล้วก็เติมน้ำเปล่าค่ะ จากนั้นก็กดเครื่องปั่น ปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ ได้เนื้อปูกระป๋องมาจากห้างเทสโก้ที่นี่นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ออกมาก็จะมีปูเป็นก้อนๆ ถือว่าชิ้นใหญ่อยู่นะคะ จากนั้นก็เอาน้ำยาที่เราปั่นเทลงในหม้อค่ะ ตั้งไฟคนให้เดือด ก็ตามด้วยใบมะกรูดที่แช่น้ำไว้ค่ะ ก็ใส่ขมิ้นผงลงไปนะคะ ตอนแรกใส่ขมิ้นของที่นี่มันดูไม่ค่อยหอมค่ะ นึกได้ว่ามีขมิ้นที่แม่ห่อจากไทยมาให้ค่ะ ตำใส่ห่อมาแล้วนะคะ ก็เติมน้ำกะทิที่เหลือลงไปเลยค่ะ ตอนนี้กลิ่นก็คือหอมมากๆเลยนะคะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสไปด้วยนิดหน่อยค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราก็เติมเนื้อปูของเราลงไปเลยค่ะ ชิมรสชาติดูก็คืออร่อยเข้มข้นมากค่ะ ตัวเนื้อปูผสมเนื้อกุ้ง ใครมีกระชายก็เอามาใส่ด้วยนะคะ กลิ่นจะหอมน่ากินมาก เสียดายว่าหาซื้อไม่ได้ค่ะ เราก็มาจัดใส่จานนะคะ ฝักยาวลวก ผักสลัด ต้นกระเทียม ก็แตงกวาดองค่ะ นั้นก็ราดน้ำยาปูของเราไปฉ่ำๆเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปนั่งกินกันนะคะ บอกว่าน้ำยาปูตอนนี้คือหอมมากๆเลยค่ะ เข้าไปคำแรกก็คืออร่อยมาก ครั้งแรกที่ได้ลองทำ มันจะมีความนัวของเนื้อปูเนื้อกุ้ง อันนี้ไปเติมมาจานที่สองแล้วนะคะ แรกกินหมดแบบถ่ายวิดีโอไม่ทันเลยค่ะ แบบหอมเครื่องแกงหอมขมิ้นมากๆเลยค่ะ ปกติเวลาทำขนมจีนก็จะทำมื้อเที่ยงค่ะ กินอยู่บ้านคนเดียว นี้พอสามีเลิกงานกลับมาเขาบอกว่ากลิ่นอะไรหอมมาก ไปอุ่นน้ำยาปูให้เขาลองกินดูค่ะ สามีบอกว่าไม่เคยกินปูกระป๋องมาก่อนเลยค่ะ และก็ไม่รู้ด้วยว่ามันมี ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกิน พอเขากินไปคำแรกเขาก็บอกว่าอร่อยจัง รสชาติดีกว่าที่คิดไว้มากๆเลยค่ะ เพราะเขาคิดว่ามันจะคาวๆค่ะ สามีบอกว่ามันอร่อยมากค่ะ กินไปสักพักก็เกลี้ยงจานเลยนะคะ ไม่ได้ทำเยอะนะคะ เพราะว่าทำกินคนเดียว สงสัยรอบหน้าจะต้องทำเผื่อสามีแล้วล่ะค่ะ